10% ขึ้นไปที่300นิดๆ 300ต้น
300 นิดๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้นี่เป็นแบบว่าเปิดหลังคาได้ด้วย
ๆใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นหลังคาอะไรยังไงพี่เป็นไฟ
เป็นหลังคาผ้าครับ
เป็นผ้า
ฮะฝนตกก็จะเปียกหน่อย
นะครับ จริงเหรอพี่อ๋อมีคนมาพูดว่าจริงหรือเปล่าที่หลังคาผ้ามันจะดูแลยาก
เมื่อกี้ผมเข้ามาเนี่ยฝนตกพอดีหัวเปียกๆนิด
อ๋อ เดี๋ยวอย่าบอกนะพี่ว่าพี่เปิดหลังคาขับมานะพี่ไอซ์
ๆไม่ได้เปิด
อ๋อไม่เปิดแต่ผมนึกว่าพี่ไอซ์ขับเปิดหลังคามานะฮะ และที่สำคัญคันนี้เนี่ยติดตั้งแก๊สด้วยนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์เดี๋ยวเราคงจะเก็บไว้เบรกหน้าแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ผมขอดูด้านในหน่อยได้ไหมพี่ไอซ์
ได้ครับ
ผมเห็นด้านในเดี๋ยวพี่ไอซ์เชิญฝั่งคนขับเลยดีกว่า นี่ โอ้ตรงนี้มันมีรูอะไรด้วยอะฮะ
ระบายน้ำฝนครับ ไม่ใช่เป็นตัวล็อกครับตัวล็อกหลังคา
อ๋อ จริง ระบายนี่ผมเชื่อนะพี่ผมเชื่อนะ
หลอกได้เรื่อยเลย
อ่ะ ใครเหยียบเข้ามาด้านใน อึ๊บนั่งป๊าบเข้าไป ภายในมีอะไรยังไงบ้างพี่ไอซ์
ภายในก็มีไม่ค่อยมีอะไรมากคันนี้นะครับ
ครับผม
ไมล์ยังคงเดิมเป็น180แต่ว่า เจ้าของรถแจ้งว่าเขาไปตัดที่270
อ๋อเหรอฮะคือกล่องของนิสโมที่ทำมาเนี่ย มันเกินอยู่แล้วแน่นอน
ฮะ
นะฮะ อย่างนี้แสดงว่าแบบดูจากลักษณะแล้วแสดงว่าพี่ชายพี่ไอซ์ก็ขับรถเร็วเหมือนกันนะ
ก็ เร็วกว่าผมเยอะ
จริงเหรอฮะ
ล่าสุดผมได้ใบสั่งมา
อ๋อ
ขับ63 AMG โดนจับที่ความเร็ว127ครับ
ครับ
อายเขาไหมเนี่ย
<laughs> แล้วพี่ชายล่ะฮะ
ยังไม่โดนใบสั่งเลย
ยังไม่โดนสั่งเลยนะฮะอ่ะนี่คือพวงมาลัยที่เขาให้มาก็เป็นโมโม่อยู่แล้ว
ฮะเป็นโมโม่มาจากโรงงานนะครับไมค์ตัวนี้จะมีเป็นไมค์เข็มกับไมค์ที่เป็นดิจิตอลตรงนี้นะครับ
ครับผม
ก็ตัวนี้จะอ่านความเร็วแท้จริงของรถได้ก็ขึ้นไป200กว่า
นะครับถึงแม้ว่าไมค์ตรงนี้จะหมดที่180
ฮะ
แต่ว่าตัวนี้ก็ยังอ่านได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะครับผมด้านในก็มีการเครื่องเสียง
เครื่องเสียง นิดหน่อย
นะครับโดยปกตินะครับแล้วก็แน่นอนว่าภายในก็แอร์ก็ปกติไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมสักเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับผม หัวเกียร์อะไรก็ปกตินะฮะเบาะผมชอบเบาะมากเลย ผมรู้สึกเบาะสีนี้มันดูดี
สีส้ม ทำให้รถดูไบรท์ขึ้น
ใช่ไหมฮะ ดูเป็นรถที่ดูหรูหราขึ้นมาอีกระดับกันเลยทีเดียวกับสีรถแบบนี้นะฮะ เรากำลังจะนึกถึงไปถึงรถสปอร์ตแบบฝั่งยุโรป
ใช่
อะไรต่างๆที่เบาะเขา
ทำเบาะสีน้ำตาลเบจหรือสีส้มๆออกมานิด
ใช่นะครับผม พอมาดูด้านในแน่นอนคันนี้ติดแก๊สผมเชื่อนะว่ามีหลายๆคนกำลังคิดว่าเอ๊ะติดแก๊สแล้วเนี่ยมันต้องมี
ๆอะไรอยู่บ้าง
อะไรอยู่บ้างคือตอนนี้ที่ผมดูอยู่เนี่ย
ยังไม่เจอ
มันไม่มีอะไรเลยพี่ไอ้รูไอ้ที่เป็นวัด น้ำแก๊สเกิดอะไรผมไม่เห็นมันจะมีอยู่ตรงไหนเลยพี่ไอ้
เดี๋ยวผมบิดกุญแจให้ดูบ้างครับ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว คุณผู้ชมหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่ติดตามชมเนี่ยคุณผู้ชมจะทราบอยู่แล้วนะฮะว่าในส่วนของ AC autogaz เนี่ยนะครับการติดตั้งของเขาแน่นอนด้วยงานที่สุดยอดแล้วเนี่ยนะฮะภายในรถเนี่ยก็จะเหลือแค่ตัวนิดเดียวในการวัดว่าแก๊สปริมาณแก๊สเหลืออยู่เท่าไหร่ ซึ่ง ตัวนั้นเนี่ยผมให้คุณผู้ชมดูนะฮะจากหน้าจอตรงนี้ ภายในบริเวณนี้ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นับ1ถึง3 1 2 3 8หมดเวลาครับไม่มีตรงนี้ปกติเราจะเห็นอยู่ตรงนี้
ไม่งั้นก็ AMG ก็ซ่อนอยู่ตรงนี้
ก็ตรงนี้นะฮะ
ไม่มี
แต่นี่ไม่มีเอ๊ะอยู่ไหนคำตอบคือตามนิ้วผมมาครับตามนิ้วผมมา ตามนิ้วผมมา ตามมานี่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 ตามมาทางนี้มาทางนี้มานี่ตามนิ้วมามานี่ครับนี่นี่ครับ นี่ครับนี่ครับลงไปครับเห็นไหมฮะ มันอยู่นี่ครับ โอ้แม่เจ้า เห็นไฟนี่ไหมฮะ
กล้องอาจจะลำบากมากในการถ่าย
<laughs> ตอนนี้ติดขาพี่ไอซ์อยู่ด้วย <laughs> พี่ไอซ์บอกว่า
นั่งตัวรีบแล้วครับ
บีดให้สุดๆแล้ว นี่คือตัววัดปริมาณแก๊สอยู่ตรงนี้เลยพี่ไอซ์
ใช่ครับก็ตอนนี้แก๊สมีอยู่ครึ่งถัง นะครับ
ดังนั้นนี่เวลาสมมติเราจะติดตั้งเจ้าตัวนี้เราจะซ่อนไว้ไหนก็ได้เหรอฮะ
ไว้ตรงไหนก็ได้ครับอยู่ใกล้ๆคนขับเข้าไว้เพราะว่าเผื่อในกรณีต้องการเปลี่ยนเป็นน้ำมันหรือว่าเราต้องการสวิตช์อะไรเนี่ยเราก็สามารถทำได้ทันที
ก็คือกดตัวนี้ได้เลย
ใช่ครับ
นะครับผมโอ้โหนี่ต้องบอกว่างานนี่เก็บไว้ตรงนี้ผมว่าตอนแรกแทบมองไม่เห็นเลยนะว่ามันอยู่ไหนนะพี่ไอ้นะ
ก็ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็จะไม่รู้หรอกว่าสวิตช์อันนี้คืออะไร
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราคงขยับออกมาด้านนอกกันต่อนะฮะต้องบอกว่าคันนี้นี่สวยจริงๆภายในแล้วก็ในส่วนของ อะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าลงตัวมากๆแล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนหลายๆคนอาจจะอยากรู้แล้วล่ะว่าในส่วนของ เครื่องยนต์เป็นอย่างไรการติดตั้งแก๊สสำหรับเจ้าคันนี้ทำอะไรยังไงบ้างอ่ะงั้นเดี๋ยวเราขยับมาด้านหน้าเลยดีกว่ารู้สึกว่าวันนี้เนี่ย เราแบบว่ารวดเร็วเหลือเกินเพราะเนื่องจากว่าในส่วนของการตกแต่งเองคันนี้เนี่ยอย่างพี่ไอซ์บอกว่าจะเน้นความเดิม
ฮะ
นะครับผมไม่ได้มีอะไรที่แต่งตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของภายนอกน่าจะมาเน้นหนักในเรื่องของการติดตั้งแก๊สก็แล้วกัน เดี๋ยวผมขอแอบดูหน่อยได้ไหมพี่ไอซ์
ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
มันยิ่งแล้วใหญ่เลยฮะ มันยิ่งแล้วใหญ่กว่าข้างในอีก
ผมก็ลืมไปแล้วนะว่าผมติดเรื่องไหน
<laughs> พี่จริงเหรอ มันอยู่ตรงไหนพี่ไอซ์
หัวฉีด
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยว
ให้หาก่อนใช่ไหม
ให้พี่ไอซ์นึกก่อนคุณผู้ชมก็คงอยากรู้แล้วนะฮะว่าเจ้าคันนี้
อ๋อ
แก๊สติดตั้งตรงไหนอย่างไร เพราะที่ผมดูจากตรงนี้เนี่ยจากห้องเครื่องนี่นะฮะผมรู้สึกว่าผมยังไม่เห็นอะไรเลยอะผมเห็นแค่ด้านในเมื่อกี้ว่าเหลืออันเดียวแล้วเนี่ยในตัวเครื่องยนต์แทบยิ่งจะไม่เห็นอะไรเลย แอบซ่อนไว้ตรงไหนพี่ไอซ์บอกยังจะลืมเลยนะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าการติดตั้งแก๊สสำหรับเจ้า 350 Z คันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ว่าตอนนี้นี่นะฮะไปชมคลิปกันก่อนดีกว่านะ 2คลิปนะฮะ
ครับ
ทีมงานของเราจะเอาคลิปไหนมาให้เราดูบ้างจะสนุกสนานแค่ไหน ไปชมคลิปแรกกันครับ เชิญเลย
What's one word 2 million Australians think of
คลิปแรกนะครับ น่าจะมาจากต่างประเทศแน่นอนครับ สาวสวยของเราคนนี้ นี่การอะไรฝนเหรอฝนตก ฝนตกครับ เอาป้ายมายังไงคุมรถ ลูกเห็บตกคุมรถ
Allianz Insurance, that's right. How can I help? Allianz, it's one word 2 million Australians
โดนลูกเห็บโอ้โหรถเละเลยทีเดียว โอ้โหนี่ลูกเห็บทำรถขนาดนี้เลยเหรอฮะ
น่าจะเจ็บเนาะ
น่าจะเจ็บฮะ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่ามีลูกเห็บตกในกรุงเทพด้วยใช่ไหมก่อนหน้านี้ฮะถ้าจำไม่ผิดแต่คงไม่ขนาดนี้
แต่เมืองไทย ยังลูกเล็กๆครับ
ใช่ไหมฮะพี่ไอ้ อูแต่เมื่อกี้ลูกใหญ่มากทำถึงขั้นรถเละกันเลยทีเดียวนะครับเอาไปดูคลิปที่2กันครับจะเจ๋งสักแค่ไหนไปชมจ้า คลิปนี้ครับเป็นรถแดร็กครับโอ้โห
โอ้โห
ยกล้อหน้า นี่ยกทุกคันเลยโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดครับ ผมนึกถึงเรื่องเดอะฟ้าเลยอะ ที่ตอนที่วินดีเซลตอนออกตัวตอนเริ่มต้นอะ ออกตัวแล้ว ล้อยกอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โห
โอ้โหนี่แสดงว่าเครื่องยนต์ torque มันต้องสูงมากๆเลยทีเดียวนะ
โอ้โหบินบินบิน
เฮ้ย บิน คือเขาแข่งยกล้อกันใช่ไหม คือเขาไม่ได้แข่งจับเวลาใช่ปะ
เขา ใช่ใครยกเยอะกว่าชนะ
เยอะกว่าก็ชนะ แต่จริงต้องบอกว่ารถประเภทนี้เนี่ยทางฝั่งของทางยุโรปเองเขาก็จะเน้นรถที่เป็นแบบ American muscle แบบนี้นะฮะเครื่องแบบ big block ใหญ่ๆใช่ไหม
นี่ขนาดเครื่องหนักๆรถหนัก
เนอะยังยกได้ขนาดนี้แสดงว่าแรงบีบมันต้องเยอะมากจริงนะพี่ไอ้
ๆใช่ครับ
นะฮะโอ้โหอ้าวยังไงเมืองไทยอยากจะจัดรถยกล้อ ต่อไปก็จะกลายเป็นรถแว้น
มอไซค์
มอไซค์เขายกล้อไปแล้วนั่นมอไซค์แว้นคราวนี้ต่อไปเราจะเป็นรถแว้นแล้วเราจะยกล้อแข่งกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดรถมอไซค์แว้นเนี่ยสาวๆที่นั่งซ้อนท้ายเขาจะมีท่อที่ขาพี่แต่ถ้าเกิดเป็นร
มีรอยใช่ไหม
ถอ่ะ เราจะสังเกตได้ไงว่าผู้หญิงคนนี้เป็น เด็กรถแว้น
เขาจะมีแอร์แบ็ก <laughs> ไม่ใช่ละ
<laughs> คือ เอ้าเราเลยรู้เลยว่าพี่ไอคิดอย่างไรนะครับซึ่งก็คิดเหมือนกับเรา
แหมเหมือนที่น้องทอมเลือกนั่นแหละ
อ๋อคือถ้าเกิดสาวๆที่จะมานั่งรถแว้นแบบนี้ได้แอร์แบ็กต้องสมาร์คึม
อ่านผมว่าอ่าน SMS ดีกว่านอกเรื่อง
โอเคเอาก่อนเราไปพักขอสักนิดนึงแล้วกันว่าในส่วนของ SMS นะฮะหัวข้อของเราครับขับรถยังไงไม่ให้ง่วงครับมาดูดีกว่าว่าข้อความเราส่งมาว่าไงบ้างบอกว่าเปิดเพลงดังๆสนั่นไปเลยนี่ นะก็น่าสนใจดีทีเดียวนะฮะเปิดเพลงดัง แต่บางทีถ้าเกิดเปิดเพลงดังมันก็จะไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเนาะ
เสียสมาธิบ้างบางครั้ง
นะครับจอดรถแก้ผ้าเดินข้างถนน จากคุณอะไรฮะคุณจอร์จรังสิตนะฮะ
แถวไหนครับรังสิตใช่ไหม
รังสิตพี่แต่เป็นผู้ชายนะครับ ไม่
ไม่เป็นไรครับเรารอรอบหน้า
เป็นไร เราลองนะ เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดง่วงยังไงอ่ะคือง่วงปุ๊บ
คือคนอื่นน่ะหายง่วงเลย
ง่วง จอดรถปุ๊บแก้ผ้าเดิน
คนอื่นหายง่วงเลย
ผมว่าอาจจะมีรถชนได้ เจอคุณจอร์จเข้าไปนะฮะบอกว่าพกส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวก่อนขับรถทุกครั้ง
หลับ
ผมว่าข้าวเหนียวเนี่ยมันยิ่งทำให้เราง่วงนะฮะ
หลับ ส้มตำเผ็ดๆอาจช่วยได้แต่ข้าวเหนียวเนี่ยหลับ
โอ้โห ข้าวเหนียวหลับแน่นอนนะฮะทาแป้งแต่งหน้าทาปากเลิศมากจอร์จรังสิตเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนจอร์จสรุปนายเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอ่ะหรือนายเป็นแบบว่านี่นายสาวกเลดี้กาก้าเปล่า เมื่อกี้นายแก้ผ้าเดินอ่ะแต่คราวนี้นายทาแป้งแต่งหน้าทาปากแล้วอ่ะ
คราวนี้ ชัดละ
<laughs> ชัดเจนอ่ะนะฮะหาผู้ชายหุ่นล่ำๆมานั่งข้างๆครับเลิศเลยฮะ บางพลี อะไรอ่ะ อ๋อปิงอ๋อปิงบางพลี
รับสมัครอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ตอนแรกที่เขียนว่าหาผู้ชายหุ่นล่ำๆมานั่งข้างๆยังโอเคแต่พอลงท้ายว่าครับขอคิดก่อนครับพี่ไอครับ <laughs> เดี๋ยวผมส่งโปรดิวเซอร์ผมไปโปรดิวเซอร์ผมนี่หุ่นล่ำมาก <laughs> ออกมาไปไหม นะเอ้าเดี๋ยวช่วงหน้ามาอ่านกันต่อกัน